Brookhaven VIP 999 ได้อะไรบ้างไปดูกันมันจะขึ้นชื่อ VIP ตรงนี้นะครับ เวลาเราพิมพ์ในแชทนะ แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนครับปกติแล้วนะครับเราเนี่ยจะสามารถเบิกรถได้แค่คันเดียวใช่ไหมแต่ถ้าคุณเติม VIP เนี่ยคุณจะสามารถเบิกรถได้ทั้งหมด 2 คันนะครับแล้วเวลาเราเบิกรถนะครับทุกคนครับผมบอกเลยว่าเบิกรถเร็วมาก ทุกคนดูสิ cooldown แบบแค่1วิอ่ะทุกคนดูดิก็อีกหนึ่งอย่างนะครับเวลาเราเบิกบ้านเนี่ยหรือว่าเราสร้างบ้านเนี่ยจะไม่มี cooldown เลยนะครับคือถ้าใครไม่ได้เติม VIP นะครับจะมีเวลา cooldown บ้านเนี่ย10 นาทีนะครับเดี๋ยวผมลองสร้างก่อนนะเรามาเปลี่ยนบ้านดูก่อนนะอ่ะเห็นไหมทุกคนนี่มันจะไม่ cooldown เลยนะทุกคนนี่ฮะเราสามารถสร้างบ้านโดยแบบไม่ต้องมี cooldown เลยอะทุกคนอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะฮะอันนี้คือผมว่าคุ้มครับทุกคนไปนะครับให้เรากดมาข้างบนนี้แล้วก็กดที่ name นะครับแล้วก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะผมจะใส่ว่า 1M ละกันนะแล้วก็กดให้ชื่อมันแสดงนะครับมันจะมี VIP มงกุฎข้างล่างอยู่ที่3อันนะนี่จะเป็นแบบสี rainbow วิบวับวิบวับอย่างนี้เลยนะครับ อันที่2ก็จะเป็น rainbow เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเร็วขึ้นนะอันที่3เนี่ยจะมีความแบบค่อยๆนะฮะทุกคนค่อยๆไล่สีไปประมาณนี้เห็นไหมจะมีอาชีพ VIP เพิ่มมาตรงนี้นะซึ่งผมไม่แน่ใจนะเว้ยว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรมันทำอะไรได้หรือว่ามีประดับไว้เท่ๆเฉยๆจากนี้นะครับคุณยังได้ออร่าอีกมากมายนะฮะในโซน VIP โคตรดีนะครับต้องบอกว่ารถข้างในนี้เนี่ยมันจะเป็นรถอีเวนต์ต่างๆพวก Easter egg หรือว่าวันฮาโลวีนอะไรอย่างนี้โอเค อ่ะคันนี้บ้างนี่อันนี้น่าจะเป็นรถแบทแมนไหม เกมยังแถมพวกพ็อปให้เราอีกเยอะมากเลยนะฮะทุกคนคือเยอะจริงๆ อุ้ยวางได้20ครับทุกคนอันนี้คือผมวางในบ้านของตัวเองนะครับเป็นพื้นที่ของผมเองนะแต่ถ้าวางข้างนอกเนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ใช่บ้านของเราเนี่ยจะได้15ชิ้นนะทุกคนน้องๆว่าคุ้มไหมครับกับราคา999 Robux